ครับใครที่ซ่อม xmax อยู่นะครับ ที่เปลี่ยนลูกปืนนะ ตัวนี้ก็ ทีนี้จะมาทำ center อีกนะครับ center เม็ดลูกปืนนะครับ ตรงนี้นะสังเกตดูรูโบโบนะครับ ตัวนี้ได้ทำการเจาะเพิ่มนะครับ เจาะเพิ่มอ่ะเดี๋ยวก็จะทำการประกอบนะครับ แล้วก็เอาเม็ดลูกปืนใส่เข้าไปนะครับ1เม็ด นี่นะครับ ก็จะได้ center เม็ดลูกปืนแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่แจ๋วๆแบบนี้เลยนะครับ สนใจก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีประโยชน์นะครับนี่นะ เวลาเอาออกก็ใช้เหล็กดูดดูดออกนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ก็ทำการประกอบเข้าไปเลยนะครับ ประกอบแล้วก็จัดระเบียบฐานให้ดีนะครับ แล้วก็ตามด้วยใส่โปรเกนนะครับ โปรเกนใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดทีหลังนะครับ ประกอบแล้วค่อยตัดโปรเกน ประกอบเสร็จตัดเนียนๆแบบนี้นะครับ มาลองกันเลย ตัดโปรเกนเสร็จนะครับ เอา โอ้ หลุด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 เอา โอ้ แบบนี้เลยนะครับ